เอาล่ะทุกคนวันนี้นะคะ Friend จะพามาดูรถคันนี้ค่ะทุกคนป้ายแดงราคาเป็นล้าน แต่เราเอามาขายสดราคาประมาณแสนต้นๆจับต้องได้นะคะนั่นคือตัวเชฟคูดเป็นเครื่องดีเซลทุกคนรถเก๋งเครื่องดีเซลหายากมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราจะให้ดูห้องเครื่องนะคะว่ามันเป็นเครื่องดีเซลยังไง เป็นตัวเทอร์โบด้วยทุกคนเดี๋ยว Friend เปิดให้ดู นี่ทุกคนเห็นปะเทอร์โบดีเซลเป็นไง สุดยอดรถเก๋งเป็นรุ่นดีเซลนี่หายากมากๆเดี๋ยว Friend ไปสตาร์ทรถเราจะให้ฟังเสียงนะคะ ใกล้ๆเสียง เป็นไง นึกว่าขับรถกระบะซิ่งเห็นปะ เครื่องดีเซลเทอร์โบนะคะทุกคน นี่ เดี๋ยวไปดูภายในกันไปว่าเป็นยังไง นี่เข้ามาด้านในของเจ้าตัวเชฟคูดนะคะทุกคนดูสิภายในยังโอเคอยู่เลยสภาพยังดีอยู่เลยนะคะ ไม่ได้เยินจนเกินไปทุกคนดูคอนโซลหน้ารถเห็นไหมยังสะอาดยังโอเคอยู่ทุกอย่างใช้ได้นะคะคันนี้เชฟคูดเป็นพวงมาลัยมัลติ